เราไม่รู้มาก่อนว่าเด็กทารกต้องต้องผ่าตัดเราต้องอุ้มพาเขาไปจนถึงเตียงผ่าตัดเลย
ค่ะค่ะ
ไม่รู้ว่าเราต้องได้เห็นภาพนั้นที่เขาเอายาสลบมาให้ลูกเราดมจากร้องไห้แบบจนเขา
อืม
นิ่ง
นิ่งไป
เราต้องอยู่
เราต้องอยู่อย่างนั้นเราก็เห็นแล้วมันเป็นจำได้ว่าเป็นความรู้สึกที่แบบหูแบบมันใจมันแบบใจจะขาดจริงๆเราถ้าเราเจ็บแทนเขาได้เราก็อยากให้เป็นเราเราเข้าใจเข้าใจทุกอย่างแล้วหลับ
ในในจังหวะที่แบบทางนี้ชิงแบบอ่อนแอล้ำไปก่อนแล้ว คุณพ่อเป็นไงคะ
คือมันช็อกตั้งแต่จังหวะที่ไปตรวจไอ้ไอ้ที่เป็นผื่นแล้วก็หมอบอกเพราะว่ามันวันพฤหัส
ค่ะ
ค่ะ
แล้วหมอบอกนัดวันอาทิตย์ผ่าเลยอย่างเงี้ยกระทันหันมากแล้วเราก็รู้ว่าเนี่ยไม่ไหวแน่นอนเราก็ได้เล่นบทแบบ support นิ่งๆมันไม่เป็นไรนะ
เดี๋ยวก็หาย
แบบหมอบอกแป๊บเดียวเองเดี๋ยวก็หาย
ที่สุดแล้วตอนนี้น้องคิน
ไม่มีอะไรเลยค่ะเพราะว่าแป๊บเดียวเองค่ะเพราะแผลแผลนิดเดียวเองค่ะ
ชีวิตของผู้หญิงอย่างแอรินที่มันดูเปลี่ยนไปจากเดิมยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะมันรู้สึก stable ขึ้นมีความสุขอีกแบบหนึ่งเราไม่ต้องไปหา อะไรความสุขจากนอกบ้านแล้วคือทุกอย่างคือทุกวันนี้แอมไม่อยากทำอะไรเลยอยากอยู่บ้านอยากอยู่กับลูกอยากอยู่กับเบนอยากอยู่อย่างเงี้ยค่ะไปเรื่อยๆจะร้องไห้แล้ว
อืม <laughs>
มันมันเป็นความสุขที่เราเองเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมี feeling นี้ เรานิ่งๆมาตลอดจนรู้สึกได้ว่าพอมันมีลูกอ่ะ มันมี มันมี emotion ความสุข wave หนึ่งที่เราไม่ชินโหอะไรเราจะแบบเราจะรักเราจะแบบ
อืม
happy ได้ขนาดนี้จะแบบอยากตื่นเช้าอยากกลับบ้านมาอยากแบบเลิกงานเร็วเพื่อมันอยู่กับลูก
ไม่ต้องตามกลับบ้านเลยค่ะ
ได้ขนาดนี้เออไม่ต้องตามกลับบ้านแล้ว มันบอกบอกไม่ถูกว่าแบบมันคืออะไรอ่ะทำไมเราต้องแบบรัก
<laughs>
อะไรได้ขนาดนี้
ความเป็นแม่ของเราที่เราได้สัมผัสในวันนี้ที่เราบอกว่าโอ้โหรักลูกแบบสุด
ค่ะ
อืม
หัวใจใจจะขาดเลยอีกด้านหนึ่งมองย้อนกลับไปแล้วเข้าใจแม่ตัวเอง
ค่ะ คืออากับแม่ไม่ไม่ได้มี relationship ที่ดีหลายๆอย่างเราก็มองกลับไปแล้วบางครั้งเราก็เสียใจว่าทำไมแม่แบบไม่คิดแบบนี้เพราะว่าในวันนี้ที่เราเป็นแม่คนหนึ่งแล้วอะหลายๆอย่างแอก็รู้สึกว่าทำไมแม่ทำกับเราได้ยังไงทำไมไม่
อืม
ไม่รักเราเหรอเหมือนที่เรารักลูกทุกวันนี้หรออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็น topic ที่ค่อนข้าง sensitive นิดนึงเราก็อยากจะให้เขามาอยู่ในช่วงชีวิตเราตอนที่เรามีความสุขแบบนี้ตอนที่เราเป็นแม่คนเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม
แต่มันค่อนข้างยากเพราะว่าเหมือนแอร์กับเขาเหมือนกันมากพอมันเหมือนกันมากปุ๊บ มันค่อนข้างจะปะทะกันเยอะนิดนึงอยากจะเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างอยากจะ
อืมอืม
regret อะไรหลายๆอย่างที่ใน relationship กับแม่แต่ก็ ก็จะทำให้ดีที่สุดเพราะทุกวันนี้แอร์ก็ต้องแอร์เป็นแม่คนแล้วแอร์ต้องเข้มแข็งเพื่อลูกของแอร์อะไรที่จะมาทำให้แอร์สุขภาพจิตเราไม่ค่อยดีอะแอร์ก็ต้องเอาเอาตัวเองเป็นหลักก่อนเพราะเราก็ต้องแข็งแรงและเข้มแข็งและ
อืมอืม อืม
healthy ให้ลูกของเราด้วย
พี่ว่าในที่สุดแล้วเราอาจจะไม่สามารถเปลี่ยนใครแต่ขอแค่เข้าใจแล้วกันว่าทุกคนต่างกันบางทีเราอยากได้สิ่งนั้นจังเลยแต่ในเมื่อเขาจัดให้ไม่ได้เราก็เข้าใจในสิ่งที่เขาพอจะจัดให้ได้ก็แล้วกัน
ค่ะใช่ค่ะประมาณนั้น
ค่ะ ค่ะเพราะหนูบอกเองว่าหนูก็เหมือนแม่
ใช่ค่ะ
นะคะเพียงแต่หนูอาจจะเป็น เหมือนแม่ที่ได้ปรับเปลี่ยนบางอย่างไปตามสิ่งที่มันเกิดขึ้นณวันนี้แหละวันนี้ต้องบอกว่าจริงๆเราเห็นภาพแอรินในอีกแบบหนึ่ง ใน character แต่ก่อนนะ